โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นผมจะมาทำการสรุป quest ที่มีชื่อว่า ความฝันอันแน่วแน่ในการทำอาหาร ซึ่งใน quest quest นี้นั้นจะเป็นส่วนหนึ่งใน quest ตำราอรัญญกา ที่ตัวของเรานั้นจะต้องทำตามลำดับขั้นตอน เรียงกันไปตามตาม quest ซึ่งผมนั้นก็ได้เรียงเอาไว้ให้แล้ว ใน playlist ที่อยู่ใต้ description ใน quest ชื่อเสียงเมือง Sumeru โดยตัวของผมนั้นขอแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยว่า หลังจากคลิปนี้ไปควรจะทำตามลำดับ playlist ที่ผมเรียงเอาไว้ ในการจะเคลียร์พื้นที่ของเมือง Inazuma รวมไปถึง puzzle และ quest ชื่อเสียงเมือง ซึ่งตัวของเรานั้นกลับมาเข้าประเด็นใน quest ความฝันอันแน่วแน่ในการทำอาหารกันดีกว่า โดยใน quest นี้นะมันจะต่อจาก playlist อันก่อนหน้านี้ ก็คือ quest ตำราอรัญญกาเริ่มต้น เพราะฉะนั้นแล้วควรจะดูคลิปนั้นมาก่อน จึงจะสามารถทำตาม quest ในคลิปนี้ได้ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนถือว่าเข้าใจตรงกัน ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมรับฟัง quest กันได้เลย โดยเมื่อตัวของเราเริ่มจากคราวที่แล้ว ในตอนที่ตัวของเราได้ตำราอรัญญกามา ตัวของเรานั้นก็จะต้องผจญภัยตามไทม์ไลน์ของตำราเล่มนี้ โดยเราก็จะมาต่อในบท สอง เลย เพราะบท หนึ่ง เราทำไปแล้ว โดยตัวของเรานั้นจะสามารถรับ quest ได้ตรงบริเวณ เมือง Varanara ในมิติความฝัน ซึ่งเมื่อตัวของเราว้ามาถึงแล้วให้ตัวของเราวิ่งกลับไป เราสามารถรับ quest ได้ด้านหลังนี้เลย เออผมลืมบอกในจุดนี้นั้นตัวของเราจะพาอารามะมาผจญภัยด้วยกันด้วย ซึ่ง quest ที่เรารับในตอนนี้นั้นได้มาจากอาราพาคาตี้โดยตัวของอาราพาคาตี้นั้นจะขอให้เราช่วย ตามหาเหล่าพี่ชายของเธอที่ตัวของพวกเขานั้น ออกไปฝึกฝนการทำอาหารนอกเมือง ซึ่งตัวของเธอนั้นก็มีพี่ชายอยู่ สี่ คน ก็คืออภาราโทระอาราพารากาซะอภาราพาส และอภาราพลา ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องออกไปตามหาพวกเขา ซึ่งนี่นั้นก็คือคำขอของอาราพาคาตี้ ซึ่งเมื่อตัวของเราได้รับคำขอเรียบร้อยแล้วนั้น ตัวของเราก็จะออกไปตามหาตามจุดที่ว่ากัน ซึ่งในจุดแรกที่ผมจะไปจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย โดยก็ว้ามาตรงบริเวณเสาฮิวนะ โดยเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วให้ตัวของเรานั้นสังเกตบริเวณที่มีกลุ่มควันลอยขึ้นมา ซึ่งก็จะเป็นควันจากเตาไฟที่ตัวของทูตจิ๋วนั้น จุดขึ้นเพื่อใช้ฝึกฝนในการทำอาหาร ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะเข้าไปสำรวจตรงบริเวณนี้กัน ตัวของเรานั้นก็จะเจอกับทูตจิ๋วอารานะอยู่ตรงบริเวณนี้ ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องปลุกมันด้วยพลังงานธาตุไม้ ซึ่งเมื่อปลุกมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ตัวของมันก็จะแนะนำตัวเองว่าตัวของมันชื่ออาราชาโทระ ซึ่งตัวของมันนั้นกำลังฝึกฝนในการทำอาหารอยู่ ซึ่งตัวของเรานั้นก็ได้บอกจุดประสงค์ในการมาหา ว่าตัวของน้องสาวของเขาอยากให้ตัวของเขากลับไป แต่ตัวของเขาในตอนนี้นั้นยังไม่สามารถกลับได้ ก็เพราะว่าตัวของเขานั้นกำลังฝึกฝนทำอาหารอยู่นั่นเอง ก็เพื่อนำไปประชันความอร่อยกับพี่ๆน้องๆของเขา ซึ่งแนวคิดของอาหารของเขาในตอนนี้ก็คือ ตัวของเขานั้นอยากปรุงอาหารโดยใช้เห็ดที่จะต้องเป็นเห็ดจากแดนมรณะเท่านั้นด้วย ซึ่งนั่นก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราในการช่วยตามหาเห็ด ก็เพราะว่าเห็ดที่มันอยากได้นั้นต้องเป็นเห็ดในแดนมรณะเท่านั้น ซึ่งตัวของเรานั้นก็สามารถตามจุดที่ตัวของมันบอกไปได้เลย ก็ตามแมปไปอะนะ โดยเมื่อตัวของเรานั้นเดินทางมาถึงตรงที่มีแดนมรณะแล้วตัวของเรานั้นก็จะเข้าไปเก็บเห็ดในแดนมรณะแห่งนี้ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องทำการชำระล้างแดนมรณะนี้ซะก่อนโดยตัวของเรานั้นก็จะต้องไปเก็บก้อนพลังงานธาตุไม้และนำไปชาร์จยิงใส่เมล็ดแดนมรณะให้ครบตามจำนวนที่มันปรากฏอยู่ตรงบริเวณพื้นที่แห่งนี้ซึ่งเมื่อเสร็จแล้วตัวของเรานั้นก็สามารถชำระล้างพื้นที่แห่งนี้ให้กลับเป็นสีเขียวได้ซึ่งก่อนจะชำระล้างก็จัดการ monster ก่อนละกัน และเมื่อตัวของเราชำระล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บเห็ดนี้เพื่อนำกลับไปให้ตัวของอาราชาโทระนั้นกลับไปทำอาหารซึ่งตัวของเราก็จะนำเห็ดนี้แหละกลับไปทำอาหารกัน ซึ่งเมื่อตัวของอาราชาโทระนำเห็ดนี้มาทำอาหารและให้เราชิมแล้วโดยถึงแม้ว่าในจานนั้นจะมีกลิ่นหอมก็ตามแต่เนื้อในของมันนั้นกลับไม่มีรสชาติอะไรเลยแถมเนื้อของเห็ดนั้นยังเหนียวมากอีกด้วยซึ่งตัวของอาราชาโทระนั้นก็แปลกใจเกี่ยวกับรสชาติที่เราชิมได้ก็เพราะว่าตัวของมันนั้นเคยทำเมนูนี้ให้กับคนคนหนึ่งแถมตัวของเขานั้นก็ยังบอกว่ามันอร่อยมากอีกด้วยก็จะประมาณนี้สำหรับทูตจิ๋วตัวแรกที่เราออกตามหาซึ่งนี่ก็จะทำให้เราได้รู้ว่าตัวของเรานั้นจะต้องไปช่วยตัวของเหล่าทูตจิ๋วตัวนี้อีกสามตัวในการฝึกฝนทำอาหารเพื่อที่ตัวพวกเขานั้นจะได้กลับไป โดยจุดต่อไปที่ผมจะไปนั้นก็คือตำแหน่งนี้เลยซึ่งตามแผนที่มันก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วก็สามารถวาร์ปไปตรงบริเวณจุดวาร์ปนั้นได้เลยและเมื่อเราวาร์ปมาถึงแล้วให้เราหันไปทางขวาเราก็จะเจอกับควันไฟซึ่งตรงนั้นแหละก็คือจุดที่เราจะต้องไปโดยที่จุดนี้นั้นก็คือทูตจิ๋วอารานาระแล้วก็ดูเหมือนว่าตัวของมันนั้นจะไม่ค่อยสนใจเราเลยตัวของเรานั้นจะต้องทำการแย่งผลไม้ที่มันกำลังเฝ้ามองดูอยู่ซึ่งนั่นแหละก็จะทำให้ตัวของมันนั้นสนใจเราซึ่งตัวของอารานาระตัวนี้ก็คืออาราสกะซึ่งตัวของเรานั้นก็ได้บอกวัตถุประสงค์กับตัวของมันเกี่ยวกับคำขอของน้องสาวของเขาแต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นยังไม่สามารถกลับไปที่เมืองได้เพราะตัวของเขานั้นยังไม่บรรลุศาสตร์ในการทำอาหารโดยไอเดียในการทำอาหารของเขาก็คือรสชาติแห่งความดีใจซึ่งตัวของอาราสกะนั้นก็ได้บอกว่าตัวของเขานั้นอยากจะใส่รสชาติอันนี้ลงไปในอาหารด้วยโดยตัวของอาราสกะนั้นก็ได้บอกว่ารสชาติแห่งความดีใจนั้นสามารถหาได้ที่หมู่บ้านกรันฮาวาโดยตัวของเขานั้นจะขอให้เราไปเอารสชาติแห่งความดีใจจากคนที่ถือกระเป๋าเป้ใหญ่ๆเพราะตัวของเขานั้นไม่กล้าไปเองตัวของเขานั้นไม่ชอบบริเวณที่ที่มีผู้คนเยอะๆอะนะซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องออกเดินทางไปยังหมู่บ้านเพื่อตามหารสชาติแห่งความดีใจโดยเมื่อมาถึงหมู่บ้านตัวของเราก็จะเจอกับอิสนาสคนแบกเป้ตามที่ตัวของอาราคาสะกล่าวถึงซึ่งรสชาติแห่งความดีใจแท้จริงแล้วนั้นก็คือก้อนน้ำตาลนั่นเองดูเหมือนว่าตัวของอาราคาสะนั้นจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะซึ่งเรื่องราวนี้ก็ทำให้ตัวของอาสนาสนั้นเหมือนจะนึกถึงเรื่องราวบางอย่างของอดีตได้เลยเกี่ยวกับเรื่องราวของเพื่อนของเขาที่เคยกินน้ำตาลไปครั้งแรกซึ่งก็ทำให้ตัวของเรานั้นได้รู้ว่าตัวของอาสนาสนั้นเคยรู้จักกับตัวของอาราสกะแต่ในตอนนี้นั้นตัวของเขาจำไม่ได้ซึ่งในตอนนี้นั้นก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรตัวของเรานั้นก็เอาน้ำตาลมาให้ตัวของอาราสกะกันดีกว่าซึ่งเมื่อตัวของเรานั้นนำน้ำตาลกลับมาให้เขาเรียบร้อยแล้วตัวของเขานั้นก็จะปรุงอาหารต่อและนำอาหารนั้นมาให้เราชิมซึ่งก็บอกได้เลยว่าเอาน้ำตาลมาต้มน้ำก็ต้องหวานอยู่แล้วละซึ่งตัวของอารากาสะนั้นก็ได้บอกว่านี่แหละก็คืออาหารแห่งความดีใจอาหารของความดีใจในความคิดของเขาก็คืออาหารที่ได้ทานร่วมกับสหายคนสนิทซึ่งในตอนนี้ตัวของเขานั้นก็ได้พอใจในการทำอาหารนี้แล้วตัวของเขานั้นจึงจะกลับไปร่วมงานเทศกาลได้แล้ว โดยต่อไปตัวของเรานั้นจะไปตามหาตัวของเจ้าทูตจิ๋วตัวที่สามกัน โดยตัวของเรานั้นก็สามารถว้ามาจากหมู่บ้านและเดินตามทางมาได้เลย ซึ่งเมื่อตัวของเรานั้นเดินตามทางมาเราก็จะสังเกตเห็นควันไฟ แต่ก่อนอื่นในส่วนนี้นั้นตัวของเราก็ต้องจัดการกับ monster ซะก่อน โดยเมื่อตัวของเราจัดการกับพวกมันเสร็จแล้วนั้น ตัวของเรานั้นก็จะเข้าไปอ่านบันทึกบริเวณข้างๆกับเตาไฟ โดยในบันทึกนั้นจะกล่าวถึงข้อความคำใบ้บางอย่างที่จะช่วยให้เราตามหาทูตจิ๋วตัวนี้เจอ ซึ่งวิธีการตามหาทูตจิ๋วตรงบริเวณนี้ ให้ตัวของเรานั้นวิ่งตามผลไม้ซันเซตเทียไป ตัวของเรานั้นก็จะเจอกับเจ้าทูตจิ๋วตัวนั้นเอง ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าตัวของมันนั้นกำลังหลับอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ ตัวของเรานั้นก็ต้องใส่พลังงานธาตุไม้เพื่อกระตุ้นให้ตัวของมันตื่นขึ้นมา โดยตัวของมันนั้นก็จะแนะนำตัวเองว่าตัวของมันนั้นชื่ออาราพารา ซึ่งเมื่อตัวของเรารู้อย่างนี้แล้ว ตัวของเรานั้นก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ตัวของเขาฟัง เรื่องราวเกี่ยวกับน้องสาวของเขาแล้วก็งานเทศกาล ซึ่งก็เช่นเดิมในส่วนของตรงนี้ ตัวของเรานั้นจะต้องช่วยตัวของอาราพารา ในการคิดค้นเมนูอาหารบางอย่างให้ได้ก่อนที่ตัวของเขานั้นจะกลับไป โดยไอเดียอาหารของเขาก็คือผลไม้ไร้เทียมทาน ซึ่งก็ตามชื่อเลย มันก็คือผลไม้อย่างเดียวเลย ไม่ได้มีอะไรมาก ซึ่งมันก็อร่อยตามรสชาติดั้งเดิมของผลไม้อยู่แล้วอะนะในเพียงเท่านี้นั้นก็จะเป็นอันเสร็จในการช่วยตัวของเขานั้นคิดไอเดียในการทำอาหาร ความจริงนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจริงๆแล้วอ่ะ ก็แค่ช่วยจัดการกับ monster เท่านั้นเอง โดยจุดต่อไปก็จะเป็นจุดของทูตจิ๋วตัวสุดท้าย ซึ่งตัวของมันนั้นจะอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับพื้นที่ของป่าฝน ตัวของเรานั้นก็สามารถว้ามาตรงบริเวณเสาฮิวได้เลย โดยเมื่อถึงแล้วตัวของเรานั้นก็สามารถล่อนลงมาตามแสงได้เลย โดยในตรงบริเวณนี้นั้นตัวของเรานั้นจะไม่พบกับตัวของทูตจิ๋วเลย ตัวของเรานั้นก็จะเห็นเพียงแค่เตาที่มีอาหารอยู่ด้านใน ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวของไพมอนนั้นอดใจไม่ได้ที่อยากจะกิน ก็เพราะว่าซุปนี้มันช่างหอมซะเหลือเกินยังไงล่ะ โดยหลังจากที่ไพมอนกินซุปนี้ไปจนหมดเรียบร้อยแล้ว ตัวของอาราพาสนั้นก็ได้โผล่ขึ้นมาจากดิน แล้วก็ได้ต่อว่าไพมอนยกใหญ่เลย ก็เพราะว่าตัวของเขากว่าจะหาน้ำนี้มาได้นั้น ตัวของเขาต้องไปตามหาน้ำพุแห่งชีวิตมา เพื่อนำมาทำน้ำแกงของซุปอันนี้ แต่ถึงแม้ว่าน้ำซุปอันนี้จะหอมสักเพียงไหน แต่รสชาตินั้นมันก็กลับจืดชืดเลย ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะขออาสาไปตามหาน้ำพุแห่งชีวิตให้ เพื่อชดใช้ในซุปที่ไพมอนกินไป แล้วก็เพื่อที่จะพาตัวของอาราพาสนั้นกลับไปยังเมืองด้วย โดยตัวของเรานั้นก็จะออกไปตามหาน้ำพุแห่งชีวิต เก็บใส่ขวดและนำกลับไปทำเป็นซุปให้อาราพาสกิน เพียงเท่านี้นั้นตัวของเราก็ได้ซุปหม้อใหม่แล้ว แต่ถึงแม้ว่าตัวของน้ำพุแห่งชีวิตนั้นจะใสสะอาดเพียงไหน หรือมีกลิ่นหอมสักเพียงใดก็ตาม ตัวของน้ำซุปนั้นมันก็ยังจืดชืดอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้มีรสชาติที่ดีขึ้นต่างจากน้ำธรรมดาเลย แต่ตัวของอาราพาสนั้นก็คิดว่านี่แหละก็คือสุดยอดอาหารของเขา ที่ตัวของเขานั้นได้ทุ่มเทและฝึกฝนมา เพียงเท่านี้นั้นตัวของเขานั้นก็จะสามารถกลับไปยังเมืองได้แล้ว ซึ่งเมื่อตัวของเรานั้นไปตามพี่ๆของอาราปาคาตี้เรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะกลับมาหาตัวของเธออีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นตัวของพี่ชายของเธอทั้งสี่คนกำลังโดนตัวของเธอนั้นบ่นแบบจัดหนักจัดเต็มอยู่เลย เกี่ยวกับการแยกย้ายออกไปฝึกฝนการทำอาหาร ซึ่งก็บอกได้เลยว่าโดนน้องสาวสวดยับเลย ไม่เว้นแม้แต่คนเดียวอะนะโดยเมื่อตัวของเรานั้นเดินทางมาถึง ตัวของเรานั้นก็พูดสัพเพเหระเกี่ยวกับอาราปาคาตี้ ตัวของเรานั้นได้สงสัยว่าตัวของดาราวาดูมานั้นคือใคร ตัวของอาราปาคาตี้นั้นตัวของเธอนั้นก็ได้บอกว่าเขานั้นก็คือเพื่อนของเธอนั่นเอง ซึ่งมีลักษณะนิสัยบวกกับลักษณะท่าทางที่เหมือนตัวของเราเป็นอย่างมาก ซึ่งในส่วนนี้ตัวของเขาคนนั้นก็บอกว่าตัวของเขานั้นมีน้องสาวด้วย ซึ่งก็บอกได้เลยว่ามาทรงนี้นั้นจะเป็นใครไปได้ล่ะนอกจากพี่ชายฝาแฝดของเรา ในส่วนนี้นั้นก็จะเป็นการเดาเล่นๆนะนะ แต่ตัวของผมนั้นก็เชื่อไปประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะ โดยอิทธิพลการอยากทำอาหารของเราพี่ๆของอาชาปาราตี้นั้น ก็ได้มาจากตัวของนาระวาดุมะ ที่เราคาดกันว่าเป็นพี่ชายฝาแฝดของเรานั่นเอง ก็เป็นว่าจบไปแค่นี้ก่อนสำหรับ quest quest นี้ ใน quest ที่มีชื่อว่าความฝันนั้นแน่วแน่ในการทำอาหาร ซึ่ง quest quest นี้นั้นก็เป็นหนึ่งใน quest ชื่อเสียงของเมือง Sumeru อีกด้วย ก็จะเป็นการจบไปสำหรับ quest ชื่อเสียงเมืองอันนี้นะ ซึ่งอันนี้นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของตำราอรัญญกา ซึ่งต่อจาก quest นี้จะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามดู ซึ่งก็เช่นเดิมผมจะเรียงไว้ใน playlist เควสชื่อเสียงเมือง Sumeru เอาไว้ให้ ซึ่งมันก็จะอยู่ใต้ description นะนะ ซึ่งสุดท้ายนี้นั้นผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาถึงจุดๆนี้ ถ้าผมนั้นมีข้อผิดพลาดประการไหนผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลย และถ้าหากผมมีการพูดชื่อผิดนั้นผมก็ต้องขอกราบขอโทษไว้ณที่นี้เลย ก็ชื่อมันเรียกยากอะอะไรนันนันนาปะปะปะตะปะละปีอะไรประมาณเนี้ย <laughs> โอ้โหสำหรับวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน quest ถัดไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า